ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
รางวัลวันนี้เนี่ยค่ะ
รางวัลหน่อยค่ะ
เป็นมันยังไงเอ่ย
วันนี้ก็มากันอยู่ที่ดาราเดลี่นะครับผมก็เป็นรางวัลของญาเป็นอะไรครับ
ค่ะ Hot Girl of the Year ค่ะ ของพี่ณเดชน์ <chuckles>
ผมเป็นครูกายครับผมก็เป็นรางวัลที่ได้รับการโหวตจากแฟนคลับอะไรเงี้ยครับผมใช่
ญาญ่าได้กี่ปีซ้อนแล้วครับ
ปีนี้ปีที่ 6 ค่ะ ก็ได้มาทุกปี <chuckles>
เออ ณเดชน์เหรอคะ
ก็
ก็จริงๆก็ อาจจะไม่ได้ทุกปีนะครับผมก็จริงๆแล้วเป็นรางวัลที่แฟนคลับเขาก็โหวตเข้ามาให้กันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ เสียสละเวลาในการโหวตเข้ามาให้กับพวกเรา
อืม แต่ก็เหนียวแน่นเนาะกับดาราเดลี่เนาะ
ครับก็เรื่อยๆครับเหมือนกับมาอยู่ตลอดจริงๆมาดูโชว์ซะมากกว่าเพราะโชว์สนุกมากเลยเงี้ยครับ
ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่สนับสนุนทั้งญ่าแล้วก็พี่ณเดชน์มาตลอดค่ะมาหลายปีมากๆจริงๆก็ขอบคุณจากใจเลย
อ่ะ
ถามถึงเรื่องที่สถานะที่หลายคนสงสัย
เอารางวัลมาก่อนนะ
อ่ะแป๊บนึงค่ะรางวัลมาก่อน
ครับอะไรนะครับ
อ่ะต่อค่ะ 5 4 3 2 ค่ะอ่ะสำหรับสถานะที่เหมือนหลายคนสงสัยว่าญาญ่าบอกว่าอนุญาตให้เรียกแฟนได้แต่พี่เอบอกว่าเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างงี้
อ่ะ อ่ะ สัมภาษณ์ครั้งก่อนอะไรเงี้ย
ดูยาย่า
ให้แบบชี้แจงหน่อยว่าตกลงยังไง
เรียกได้
เรียกได้ใช่ไหมคะสรุปเรียกได้ไหม
หนูบอกว่า แล้วแต่คนจะคิดค่ะ
เออ
แต่ย่าบอกว่าถ้าพี่เรียกได้ก็ไม่ว่าณเดชน์ว่าไงคะ
พี่ณเดชน์เหรอคะ
จริงๆแล้วผมว่าเป็นคำถามที่เราตอบกันมาหลายครั้งมากๆนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้คำตอบแบบที่น้องตอบไปเหมือนครั้งที่แล้วประมาณนั้นอยู่ก็เหมือนเดิมครับจริงๆแล้วทุกอย่าง มันก็เหมือนเดิมครับเราก็มีเขาเรียกว่า ผมเข้าใจนะในสิ่งที่น้องต้องการจะพูดให้ฟังในวันนั้นนะครับผมนะฮะก็แต่ว่าจากการที่หัวข่าวได้พลาดออกไปนะครับหรือว่าเกิดความเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ เราสองคนก็รู้กันดีที่สุดนะครับผม
ก็คือสามารถใช้สถานะนี้ได้ถ้าคนอื่นจะเรียก
ใช้สถานะ ค่ะ
ทุกคนยังไม่กล้าเรียกอะค่ะกลัวจะว่า confirm ก่อน
จริงๆแล้ว ผมก็ยังบอกว่าเราก็ไม่ได้ mention ตรงนั้นต้องการที่จะ mention ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
เออ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเรื่องในส่วนใช่อยู่ว่าเราเป็นนักแสดงนะฮะเราเป็นคนของประชาชนแต่ว่าบางอย่างในส่วนที่เรา ต้องการที่จะให้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้บอกอะไรทุกอย่างทั้งหมดนะครับเราก็คงจะเก็บไว้นะครับเรื่องอะไรที่เราอยากให้รู้ที่เราอยากให้เห็นนะครับเราก็คงได้ทำไปตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
แบบรู้กันสองคนมุ้งมิ้ง
ดูก็ไม่สองคน
ผมว่าให้เวลาหลายๆอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าครับ
อืม
ค่ะอย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้มีอะไรพิเศษยังไงไหมคะ
ทำงานครับผม
อ้าว
เราบู๊กันบู๊
เด็ก
ทำงานกับพี่แอนครับ
กันแบบ
อืมไม่
มีของขวัญไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไป เที่ยวหรือไปดินเนอร์กัน
ไม่ได้ไปเลยครับผมพี่แอน
ปีนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์น้องเลยเหรอคะณเดชน์
ไม่ได้มีเลยครับ
ไม่งอนเนาะไม่งอน
ไม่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 ค่ะวันนั้นเราบู๊กันแบบว่าฆ่าคนไปหลายคนมากในวันวาเลนไทน์ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่งสนุกดี <chuckles>
อื ม
มีเซอร์ไพรส์ย้อนหลังนะคะ
เซอร์ไพรส์ย้อนหลังไหมคะเซอร์ไพรส์ย้อนหลัง
มีของขวัญย้อนหลังไหม
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็โอกาสที่ได้เจอกันหรืออะไรก็มีบ่อยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าจะไปไหนมาไหนหรือว่ากินข้าวอะไรกันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา นะฮะก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่ได้อาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้รู้อะไรเงี้ยครับ
อืม มีเรื่องหนึ่งที่พี่เอออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าก็ยัง
อืม
เหมือนว่าญาญ่าคงพูดแบบภาษาไม่แข็งแรง
คงแบบ ไม่แข็งแรงภาษาไทยเลยแบบเนี้ย
อืม
เรื่องแฟน
เอ่อ
ได้
ผมว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ทราบข่าวมากกว่าเนาะพี่เอก็บอกว่าพี่เอไม่ได้ทราบข่าวด้วย
อืม
แล้วทางญาญ่าค่ะเมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไร
อ่ะ ไม่ได้คุยกับพี่เอแล้วค่ะก็
เออ
พี่เอ็มบอกว่า
พี่เอไม่ได้ฟังที่สัมภาษณ์ไว้ก็แค่นั้นเอง
แต่ภาษาไทยเราก็แข็งแรงนะ
แข็งแรงหนูเข้าใจทุกอย่างที่หนูพูดออกไปแล้วเข้าใจทุกอย่างที่พี่ถามกันค่ะ
เออแต่ทางพี่เอก็โดนโจมตีเยอะเหมือนกันเรื่องแบบว่าเขาบอกว่าเราเป็นคู่พี่น้องอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เข้ามาโจมตี
แต่ก็
อืม
อืม
คนที่โจมตีอาจจะไม่ใช่แฟนคลับนะครับ
อืม
ถ้าเป็นแฟนคลับเราเขาน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสเราอยู่เป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แต่ทางพี่ณเดชน์เองได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของน้องไหมคะ
ก็ได้เห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันขนาดนี้ เออ
แต่เหมือนพี่เอเขาก็พูดบอกว่าถ้าณเดชน์เข้าไปบอกเขาโดยตรงเขาก็ยินดี
<laughs> เออ จริงๆแล้ว คือต่างคนก็ต่างทำงานนะครับพี่เอก็ทั้งธุรกิจนะไหนจะงานแฟชั่นโชว์พี่เออีกแกก็คงวุ่นๆนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบว่า ได้ เขาเรียกว่าได้มาฟังทางนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะแกก็ทั้งร้านอาหารทั้งสอนนักเรียนด้วยทั้งงานแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยพี่เอก็มีกิจกรรมหลายอย่างฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจผิดหรือว่า อาจจะไม่รู้อย่างนี้ก็ได้ครับผม
อืมแล้วถ้าณเดชน์มีณเดชน์จะเข้าไปบอกพี่เอไหม
ฮะ
จะแบบไปบอกพี่เอ
จะมีแบบ
ไม่ต้องบอกหรอกครับ
ไหมที่แบบ
ไม่ต้องบอกหรอกครับ
ญาญ่าโอเคเนาะ
ไม่ค่อยอยากตอบ
เหมือนวันนี้ญาญ่าพูดน้อยนะคะเหมือนพูด
คะ
เขินหรือว่าอะไร
น้อยนะคะวันนี้
วันนั้นพูดไปเยอะแล้วค่ะ
คือเขาพูดผิด
ใช่ใช่โอเคค่ะโอเคค่ะ
วันนี้อยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
สถานะยังไงคะ พอจะแบบเคลียร์สถานะให้ชัดเจนไปเลยไหมคะว่าแบบเอ๊ยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เรียกถูกอะไรเงี้ยค่ะ
status เนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วแต่คนจะคิดค่ะ
อืม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มันก็เป็นเหมือนเดิม
ไม่ได้ต้องการระบุชัดเจน
พี่แพรล่ะคะ
ครับผม ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
<laughs>
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ